สวัสดีค่ะ วันนี้เมนูน้อง Unnyah นะคะ มานำเสนอสะโพกไก่ทอดกรอบค่ะ อันนี้เป็นสะโพกของ เอส พี แอล
ใช่แบบไม่มีกระดูก
ใช่ไหมคะ แบบไม่มีกระดูก แล้วก็ความจริงใช้แบบมีกระดูกก็ได้เนาะ
ใช่แต่เราจะได้ไม่ต้องแกะเลยนะก็ซื้อสำเร็จมาเลย
โอเค แล้วก็อันนี้เป็นซอสเด็กค่ะ ใส่ไม่ใส่ก็ได้นะคะ อันนี้ แล้วก็แม็กกี้ค่ะ แล้วก็เกลือค่ะ น้ำเปล่าค่ะ
แล้วก็น้ำเปล่าแล้วก็เป็นแป้งทอดกรอบ
แล้วก็แป้งทอดกรอบค่ะ มาดูวิธีผสมกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เรามาผสมกันเลยค่ะ เริ่มแรกก็คือ
เริ่มแรกนะเราจะใส่แป้งก่อนแต่บางคนจะใส่เครื่องปรุงก่อนก็ได้นะคะ
แล้วแต่
แล้วแต่เลยชอบเลย
ชอบเลยว่าจะใส่อะไรก่อน
ใช่
แต่เราใส่แป้งทอดกรอบก่อนค่ะ
อันนี้นะแป้งทอดกรอบประมาณช้อน
ช้อนหนึ่ง
ช้อนหนึ่ง ช้อนหนึ่งแล้วก็ใส่น้ำเปล่าสักนิดนึง
<laughs> แล้วก็เกลือ
แล้วก็จะ นิดหน่อย
สักบิดหนึ่งค่ะ แล้วก็แม็กกี้ให้มันหอม
ใช่เพิ่มความหอมนิดนึงแล้วก็แล้วก็จะใส่ซอสเด็กไปด้วย
ซอสเด็กจะมีรสชาติยังไงคะ
ออกหวาน
อืม ซอสเด็กจะออกหวาน แม็กกี้ก็จะเค็มแต่ไม่เค็มมาก เนี่ยค่ะ
ประมาณนี้อืม
แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันจ้า นี่ค่ะ ก็คลุกเคล้าจนมันเข้ากันประมาณนี้
แบบนี้นะคะเราก็จะหมักทิ้งไว้
ค่ะแล้วเราก็หมักเอาไว้สัก
สิบถึงสิบห้านาทีก็ได้ค่ะ
หรือบางคนจะหมักนานกว่านี้ก็ได้
นานกว่านั้นก็ได
แต่พอ้ดี Unnyah หิวและ เราก็จะหมักประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่หน้าว่าจะเป็นยังไงเราขั้นเวลาในการหมักไก่นะคะ เราจะมาดูความสามารถของเด็กหนึ่งขวบกับอีกเกือบสองเดือนกัน
ไก่
Unnyah ช้างร้องยังไงคะ
แบมแบม
Unnyah เป็ดร้องยังไงคะ
กอกกอก
Unnyah ไก่ร้องยังไงคะ
ไก่ไก่
ไก่กุ๊กไก่ Unnyah ปลาปลาทำยังไงคะ
บุม
อ๋อบุมบุมเลยเหรอ แล้วนี่ที่ผ่านไปนะคะ เดี๋ยวเรามาตั้งเตาทอดกันเลยค่ะ อันนี้คือเราใส่น้ำมันรอมันเดือด วันนี้เราใช้น้ำมันเป็นน้ำมันรำข้าวจ้า เดี๋ยวเดือดแล้วค่อยใส่ไก่ลงไปนะ นี่คือหน้าตาไก่ที่หมักแล้ว สิบห้านาทีนะ อ่ะ มาดูว่าน้ำมันพร้อมยังเอ่ย
เดี๋ยวแป้งลงไปนิดนึงอ่ะโอเคได้แล้ว
โอเคได้แล้ว เดี๋ยวเราใส่ไก่กันลงไปเลย สาเหตุที่เราไม่ใส่แป้งทอดแป้งทอดเยอะเพราะว่ายังไงก็ไม่ได้ทานหนังอยู่แล้วอะค่ะ คือลอกหนังออก กินแต่เนื้อข้างในก็เลยไม่อยากให้มันหนาเกินไปก็เลยใส่บางๆเฉยๆอะค่ะ แล้วก็นะทอดไปเลยจ้ะ อันนี้เราใช้ไฟกลางนะคะ ทอดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็จะอยู่ด้านนี้ไปอีกสักพักหนึ่งนะคะ ให้รอให้ด้านใต้ที่โดนน้ำมัน มันเหลืองๆสุกๆก่อนแล้วเราค่อยพลิกค่ะ นี่นะคะ เมื่อไก่อีกด้านที่เราคว่ำลงมันเป็นสีประมาณนี้เราก็พลิกด้านเลยจ้ะ น่ากินมาก แล้วเราก็ทอดอีกด้านหนึ่งไปเลย ค่ะทั้งสองด้านปุ๊บแล้วเราก็เปิดเป็นไฟแรงๆแล้วเราก็อีกแป๊บนึงแล้วเราก็เอา
ไม่ได้มัน
ขึ้นเลยค่ะ โอเค แล้วก็ให้มันซับให้น้ำมันลงแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็ ไปเสิร์ฟให้น้องทานเลย เมื่อไก่มันเริ่มหายร้อนแล้ว เดี๋ยวเราจะมาแกะเลย เราไม่ให้น้องทานหนังนะคะ เราก็คือจะเอาหนังออก เอาแต่เนื้อ เป็นชิ้นเล็กๆ ไปให้เขาทานค่ะ แล้วค่อยไปบี้อีกรอบหนึ่ง ก็เลยจะมาแยกเอาไว้ก่อน คัดไปเรื่อยๆ ให้เขาค่ะ อันนี้ก็คือฉีกๆละประมาณนี้ค่ะ ยังไม่ฉีกหมด ฉีกเท่านี้ดูก่อน แล้ว ก็ให้วันนี้ให้กินกับข้าวต้ม เดี๋ยวเราไปป้อนน้องกันเลยค่ะ นี่ โอเค เบบี้ชิม อ๋อ อย่าเพิ่ง เบบี้ชิมไก่ก่อน ไหน ชิมไก่ ไก่ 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 ไก่ร้อง ไก่ร้องยังไงคะ
ไหน
ไก่ร้องยังไงคะ
แม่
ไก่ร้องกุ๊กกุ๊ก อ่ะข้าวต้ม ไก่ อ่ะกัดงึก very good ยัมมี่ไหม
แม่แม่
ยัมมี่นะคะ โอเค
มามา
นี่ไง หนูก็มาอ่ะหนูเคี้ยวก่อน เคี้ยวยังไง เคี้ยวยังไง อ่ะ Unnyah บอกทุกคนให้หน่อยค่ะว่าอย่าลืมกด subscribe กด subscribe อะไรคะ bye bye ทุกคนก่อนไปละ Unnyah bye bye ก่อน bye bye ทุกคนก่อน bye bye กล้องก่อน bye bye ก่อนค่ะ bye bye ขอบคุณค่ะ